นะครับ จัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ
ไปที่ล่ะย่างไปที่ล่ะก็สิไป
ทุกๆอาสม ไม่ว่าจะเป็นยุคโควิดเว้นระยะห่าง
เอาไปทางนี้
ป้องกันโรคร้าย ต้านภัยโควิด -19 เป็นว่าอย่างนั้นฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 แล้วยังติดโควิดคือเก่า <laughs> ป้องกันเป็นว่าป้องกันตาย
นี่ มาย่างมาทางนี้
กันติด กันติดกันตาย นี่ครับฉีดวัคซีนบูสเข็ม 4นะครับก็เรียนเชิญประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องต่อกันไปนะครับเขาให้บูสเข็ม 4 แล้วถ้าไม่ฉีดวัคซีนเข็ม 4 เขาจะไม่ให้ร่วมทำงาน มีประกาศมาอย่างนั้น
ระวังเด้ เมือนเด้
นะครับ
ถกสูงๆถกสูงๆ
ขณะนี้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่โสฬสนะครับได้เดินทางมาหน้าประลัมพิธีแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เรียนเชิญ สายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับที่
ถกขาขึ้นสูงๆเด้อเหยียบ
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ตอนนี้นะครับก็รีบทยอยออกมาเด้อ
ไป
นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ
เมื่อใดก็ไหว้เฮาเมื่อใดไหว้ครู
18ขน่อย
ฮะ
18
18สิฮอดอยู่ติ
ขน่อย
แหม มันก็ยังนั่นน่ะว่าได้ไปนำปู่อยู่เด้
ไปตัว
17อยู่พุ่นแหมเขาพนมรุ้งพุ่นแหม17อยู่เขาพนมรุ้ง
หรือจะเอาแบบ ใดดี
เอาพนมรุ้ง
เออคันปู่สิไปวันที่18หรือ17
18
ปู่ก็ต้องไปแต่เช้านะ
อาจารย์ต้นมันนี่จักบาทครับผม เตรียมธูปให้ปู่โสฬสหน่อย เตรียมธูปเด้อ
ไปแต่พูนตั้งแต่ไปรอหาว่าไปนำหา
36
แต่ตอนไปหนองพอกพุ่นแหม
36 ดอก
โดนแล้วเด้นั่นแต่อยู่ป่ามันพุ่นน่ะ
หลายปีแล้ว
36แล้วก็ 16
นี่ ฤาษีกาพี่น้องที่อาจารย์สนชัยตามหา
แล้วก็ 4ดอกปัก
ตะกี้เอายาไปขึ้น
ของเส้นไหว้ด้านล่าง
ผู้ขายนำ
อ๋อขน่อย
แต่ว่าเป็นเพื่อน Facebook กันอยู่เด้
เทียนด้วยครับเทียนด้วยสี่เล่มด้านล่าง
เป็นเพื่อน Facebook กันอยู่
ครับผม
ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะครับขอบคุณเจ้าภาพบายสีอีกแล้วนะครับบายสีบัลลังก์พญานาคเชิญเลยครับ
อยู่ตำบลใดอำเภอใดบอกพี่น้องเนี่ย 5FC เขาอยากไป
อยู่
ด้านหน้าตามความเหมาะสมครับอาจารย์
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทอง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ตำบลคำนาดี
<laughs> เอาเลยครับ
บ้านโคกคำนาดี
ตำบลคำนาดี
ตำบลคำนาดี
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่อยู่ในป่าเด้ในหรือป่ามัน
แต่บ้านที่อยู่บ้านดงมัน
บ้านดงมันเด้อพี่น้องไปเนี่ยมีแต่ป่ามัน
ครับผม
อาจารย์อะไรนี่
นะครับนี่คือฤาษีกา
อาจารย์อ๋อง อาจารย์อ๋องร่วม
ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศก็หลาย
ถวายบัลลังก์พญานาค
นะครับหลายคือกันล่ะครับ
ต่อลิ้นต่อปากพญานาคอีก100 ล้านบาทครับอาจารย์
ฤาษีคัมภีร์ก็ได้
สาธุ มาจากบึงโขงหลงเนาะ
อ่า
พ่อบุญโฮมด้วยนะครับมาร่วมต่อยอดต่อบุญ จากสายบึงโขงหลง
เอา
เมืองพญานาคโอ้สวยงามครับสวยงามสวยงามอาจารย์
เอาสาธุสาธุ
ของเอามาจากไอ้บึงโขงหลง
โอ้ทันที
ถวาย
อ๋อ สาธุอาจารย์ครับผมขอบคุณที่มาร่วมบุญเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยังมากก็ดีใจเบิดละเจ้าภาพ จะเป็นผลไม้รากไม้จะเป็นบายศรีลูกศิษย์ลูกหา มาร่วมบุญร่วมกุศล พ่อแม่ครูอาจารย์ดีใจหมดครับที่เห็นลูกศิษย์มา
ต้อง
แต่ไม่มาแต่มือก็ดีใจนะปูเนาะ
ปิดพัดลมก่อนนะปิดพัดลมก่อนบัดนี้สิจุดเทียนได้
ดีใจหมดเห็นลูกเห็นเต้ามา มาลุ่มมาหุ่มมาส้มมาแซวมาบอกมามวน
ผู้สิจุดธูปเพิ่งจุดเทียนก่อนเนี่ย
น้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่โสฬสนี่เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคน
สิจุดเดี๋ยวนี้ติ เออเตรียมไว้ เออ
อัธยาศัยดีนะครับเพิ่นเลยบ่เฒ่าจะเครือ
เออเตรียมไว้เตรียมไว้
ร่างกายดีสุขภาพดีจิตใจดีก็แข็งแรงอันนี้คือ สุขภาพหลักอนามัยของ โลกที่เฮารู้จักกันดีนะครับนี่คือ ต้องรักษาสุขภาพอันดับแรกนะครับ
ปู่ฤาษีในตำนานตายแล้วฟื้น <laughs> เออ
<laughs> มีคนแซวเนาะอาจารย์แซวมาเนาะ
เออ
ฤาษีในตำนาน
ตายแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้นนี่แหละครับหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับ
เออ นี่ แมน เออ
ไม่ใช่ในประเทศไทยนะ เหลือไฟแช็กอาจารย์ใครมีไฟแช็ก มีนะครับปู่มีคนมีไฟโยคนว่าในไฟได้
เออ
<laughs> เราเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับบายสีหัวหมู นี่เด็กโอ้ยน้ำอาจารย์
บอก เพิ่น
<laughs> ขอแรงอีกนิดนึงมาใหญ่น้ำซอยเลยลูก ครับ ใหญ่น้ำส้มให้ดูดีหน่อย ถ่ายรูปสวยงาม ขยายไปขยายไปครับ อีกนิดเดียวก็เสร็จครับรออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
อันนั้นเด้ น้ำเอามาให้ลังหนึ่งคือบ่
เหลืออะไรอีกครับเหลืออะไรอีก
อยู่ไสแล้วเข้าไปใส่ ฮะ น้ำลังหนึ่งตัวเอามาน่ะ
นี่ไงน้ำหนึ่งลังอยู่นี่ใช่ไหมอาจารย์
ใส่
น้ำดื่มน้ำดื่มใช่ไหม
บ่น้ำพญานาคี
น้ำพญานาคี
เออเอามา
ประชาสัมพันธ์
เอามาเร็ว
หาน้ำพญานาคีที่ลูกศิษย์ลูกหาร่วมมาบริจาคนะครับ
เออ เอา
เอาขึ้นประพิธีให้หน่อยครับผม
เออเอามา
อยู่ที่ไหนครับ ประกาศเด้อหาน้ำพญานาคี
เออ
เพื่อนอยากเอามาขึ้นประพิธีครับขอหน่อยขอหน่อยครับ
ไปเบิ่งแหน่ไปเบิ่งแหน่อยู่ทางในน่ะมีบ่ ถามไอ้เพ่นเอาไว้ไส
ช่วยกันหาให้หน่อยเพื่อนอยากขึ้นประพิธีครับเป็นน้ำ
น้ำพญานาคีเอา เออน้ำของพ่อเอามาน่ะเอามาขึ้น
เป็นน้ำเอามาค้ามาขายให้รุ่งเรืองให้เจริญเนาะ นะครับก็ เอามาขึ้น1 ปีมี1 ครั้งถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ น้ำดื่ม VIP Water นะครับมา ร่วมถวายปู่โสฬสวันนี้ดื่มได้ อย่างจุใจนะครับหายเหนื่อยหายร้อนนะครับมีแบบแช่เย็นด้วยนะครับน้ำดื่ม Water นะครับ VIP Water นะครับ ขอบคุณทุกเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพหัวหมูนะครับมา เจ้าภาพผลไม้นะครับเจ้าภาพบายศรีโอ้โหเต็มตาครับวันนี้สวยงามครับ
เสนอหน้าก็ไม่เป็นอ่ะ อาจารย์นี่เป็น เรียนทำใหม่ๆไปหาดูดวงนั่นนี่ไปหาคัดคนแล้วก็พาคนหาอาจารย์เจมานั่งเฝ้า
เหลือยังอีก
ดูที่อาจารย์เจทำไปยังไง
ครบไป
ครบเหลือเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ให้รออาจารย์เพิ่นฉันข้าวก่อน อะไร หลายๆกำลังฉันข้าวอยู่ตอนนี้ฤาษี
เปิดเพลงอีกสัก10 นาทีพี่ รอคณะลูกศิษย์ครูบาอาจารย์
ไอ้ลังเฮามาลังพญานาคีตลอด
รับประทานอาหารสักครู่หนึ่งนะครับ
เอาไว้ใส่
ให้พี่ยกดิ
อยู่ไสบ่ตลอดมันจะถามไอ้เพชรเบิ่งเปียง ไอ้เพชรเป็นผู้เก็บไว้อยู่ทางไหนบ่ ว่าได้เอาขึ้นมานี่ไหม
โอ้ ต้อง
เออ เอาขึ้นมา เนาะลองถามไอ้เพชรเด้ไอ้เพชรเป็นผู้เก็บไว้
ให้เราไปทำพิธีนั่นนี่เราก็ไปได้เครดิตไปด้วย
ลัง
ได้เครดิตไปด้วยแล้วไอ้นี่ไปด้วยอย่างเงี้ย
พญานาคีพญานาคี ก็ว่า
ประกาศหาน้าเพนเด้อน้าเพนน้ำดื่มพญานาคี อยู่ที่ไหนเอ่ยครับผม
อยู่ไสล่ะแม่ แม่ที่ผมเอามาอยู่ไส ลังไอ้เครื่องดื่มนั่นนะที่เอามาบวงสรวง
เอามาขึ้นประพิธี ครับผมมาขึ้นประพิธีพอเป็นพิธีพอเป็นกระแส
ไอ้เพชรมันเอาไว้ไส มื้อนั้นผมเอามากับเทียนแม่เทียนชัยแม่ผม
นะครับ ให้ปู่เพิ่นได้อธิษฐานจิตให้ได้ค้าขายหายมือขึ้นให้ได้ร่ำรวย
มันเอาไว้ไสซั่นเด้
ไปขายตลาดไหนก็ให้ร่ำให้รวย นะครับน้ำพญานาคีนะครับ
จั่งใดล่ะ
วันนี้เราร่วมบุญกันเต็มที่นะครับ ถือว่ามีแต่ศรัทธาใจบุญทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้
ใส่ล่ะมันเอาไว้ใส่ ฮะ เปิดแล้วก็แล้ว เปิดแล้วก็แล้วกันว่า บ่เอามาไว้แต่มื้อนั้นแล้ว เออ
สุดยอดครับ น้ำพญานาคีหมดแล้วนะครับท่านเจ้าภาพ ขอบคุณมากๆ นะครับ น้าเพชรมาบอกแล้วว่าหายดีตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติโยมได้ดื่มได้กินน้ำพญานาคีของท่านนะครับ ก็ถือว่าได้บุญแล้วนะครับ โอ้โห นางรำคนสวย มาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้โห ปีนี้สัญญากับปู่ไว้ว่าสิรำใส่แดดจนจบเพลงเด้ <laughs> เพิ่มออร่าจักหน่อย ได้จ้า เอารำสวยๆ รำสวยๆ ปีนี้น้องคนสวยเนาะ มาแล้ว มาแล้ว รำจักเพลงอีหล่ะ โอ้ย เอาสองเพลงซะ มีผู้เดียวเนาะ มันแข็งโพด เอาอีกเพลงหนึ่ง <laughs> มาผู้เดียว เอาเพลงเดียวนะ คนเบิ่งบักหลาย ให้สิทธิ์นะครับ ให้สิทธิ์เพิ่มเป็นอีกหนึ่งเพลง เป็นสองเพลง นางรำวันนี้จัดเลยจัดเต็ม ถวายปู่ถวายครูเนาะ โอ้ ส่งสิอิ่มแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์ เรียนเชิญด้านหน้าครับ ทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้น่าจะพร้อมนะครับ
ตีระฆังให้สัญญาณ
ตีฆ้องระฆังให้สัญญาณหน่อย พร้อมแล้วครับผม โอ้ <laughs> ขอบคุณ น้ำดื่มวอเตอร์บอก <laughs> น้ำดื่มพีพี น้ำดื่มพญานาคนาคานาคี ตอนนี้สัญญาณพร้อมครับ พร้อม มาแล้วครับ อันนี้คือน้ำดื่ม น้ำดื่มอนันตะ น้ำดื่มอนันตนาคราชก็ได้เนาะ น้ำดื่มพญานาคก็ได้ พญานาคีก็ได้ ขอให้ท่านขายรวยๆ เนาะ เฮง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  สุดยอดนะครับ มาถวายปู่วันนี้นะครับ ถวายน้ำดื่ม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ยินเสียงสัญญาณ เรียนเชิญด้านหน้าประรำพิธีนะครับ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ
มากับเสา จำได้เลย นั่ง
ตอนนี้รอทำพิธีนะครับ